เอาละค่ะสำหรับราศีต่อไปนะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ราศีที่สองของวันนี้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะโหราศาสตร์ตะวันตกนะหรือว่าใครที่อยู่ในลัคนาพฤษภก็ฟังได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับลัคนาพฤษภเนี่ยเราจะเอ่อ เราจะใช้คำนวณโดยใช้เวลาเกิดปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยคำนวณนะคะก็ search Google ดูนะว่าวิธีการหาลัคนาแบบตะวันตกนะคะแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดลงไปแล้วก็จะรู้ลัคนานะคะในนั้นอาจจะรู้ถึงดาวจันทร์ดาวศุกร์บางทีถ้าคุณมีดาวจันทร์ดาวศุกร์ในพฤษภก็ฟังได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ดาวศุกร์คืออะไรดาวศุกร์เขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยอย่างพี่อย่างพี่เองนะก็ความรักอยู่ในอ๋อหมายถึงดาวศุกร์อยู่ในพฤษภเราก็อาจจะฟังตรงนี้ได้บ้างอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวขอไพ่นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนะคะว่าดวงของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่าช่วงนี้เรียกได้ว่าชาวพฤษภอาจจะมีเรื่องให้เจ็บช้ำนะคะอาจจะมีเรื่องให้เสียใจอาจจะมีเรื่องให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ากังวลใจนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบต้องการที่พึ่งต้องการใครสักคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีมุมของความใจร้อนบ้างมีมุมของอะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะอ่าเป็นไปในทิศทางแบบนั้นสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะอ่ามีโอกาสในการเริ่มต้นมีโอกาสในการเดินทางมีโอกาสในการไปนั่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกได้ว่าเหมือนแบบไปเยอะอะนะคะชีพจรลงเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ในขณะที่บางคนมันเหมือนแบบงานเยอะแล้วมันไปไหนไม่ได้เหมือนแบบใจอยากไปแต่ไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะก็จะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นนะคะมีเรื่องของความสุขแหละเข้ามาบ้างนะคะการรอคอยในเรื่องของเงินเนี่ยฝนมองว่าชาวพฤษภยังเป็นช่วงของการรอนะคะรอเหมือนแบบมันยังได้ไม่เต็มที่มันยังมีไม่เต็มที่นะคะอ่ามีโอกาสในการจบนะคะกับอะไรบางอย่างนะคะความสัมพันธ์ที่จบลงไปนะคะหรือว่าเอ่อ งานที่มันแบบการออกจากงานการเป็นไม่ใช่ย้ายงานอ่ะคือการออกหรือการอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าถามว่าจะหางานใหม่หรือว่าเริ่มงานใหม่เนี่ยมันมีโอกาสได้นะแต่ว่าได้แล้วเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าหรือว่าได้แล้วมันจะเป็นไปแบบที่เราคิดหรือว่าเป็นไปแบบที่เราตั้งใจหรือเปล่าก็ยังตอบไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าออกจากงานนะอาจจะยังไม่มีงานรองรับนะคะฉะนั้นต้องให้แบบมีงานรองรับก่อนเราค่อยออกก็ได้หรือว่าแบบมันยังไปได้ไม่ไกลมันยังไม่ได้สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่มันก็จะเป็นไปในทิศทางแบบนั้นในส่วนของงานมันยังเหมือนกับแบบต้องพยายามเต็มที่อ่ะมันมันใช้ความพยายามเยอะใช้แรงเยอะใช้พลังเยอะมากเหนื่อยมากแต่ว่ามันยังไม่ได้สามารถจัดการอะไรได้ดีหรือว่าได้ง่ายมากพอ นะคะ เหมือนหลายอย่างเนี่ยเราต้องทำอยู่คนเดียวอะแล้วภาระค่อนข้างเยอะมากนะคะสำหรับชาวพฤษภความกังวลใจมีต้องการคนช่วยอะเรารู้สึกเราไม่ไหวแล้วเราอยากให้คนช่วยเราอยากมีคนมาช่วยเรา อยากมีคนมาคอย support เรา แต่ว่าดูเหมือนกับว่ามันมันไม่มีเลยอะมันต้องทำอยู่คนเดียวมันต้องจัดการอยู่คนเดียวนะคะ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวพฤษภนะคะสำหรับ ในเรื่องของการเรียนเนี่ยการเรียนดีนะมีโอกาสขยับขยายมีโอกาสเติบโตเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรียกได้ว่าการเรียนเนี่ยคือฝนมองว่าการเรียนดีดีสุดแล้ว นะคะการเรียนดีขึ้น <coughs> นะคะการจบการศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เป็นไปตามที่หวังเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้นะคะดีมากๆเลยนะสำหรับการเรียน <coughs> sorry นะสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะการเงินเนี่ยเหมือนกับมันไม่ค่อยมีเข้ามาเลยนะคะมีแต่รายจ่ายออกไปรายจ่ายเยอะมากพอสมควรแต่ว่ารายรับน้อยมากๆเลยรายรับแทบแบบ คือคือเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดเรียกได้ว่าชาวพฤษภในเดือนนี้มันไม่ค่อยพอใช้อะเงินไม่ค่อยพอใช้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> โควิดเปล่าวะ <coughs> เออ เงินไม่ค่อยพอใช้ไม่ค่อยมีมีแต่จ่ายกับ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 จ่ายแบบนั้นเลยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังไปเสียเงินเกี่ยวกับการเดินทางเสียเงินไปกับยวดยานพาหนะต่างๆตรงนี้ต้องระมัดระวังมากพอสมควรนะคะสำหรับในเรื่องของการงานการเรียนการเงินไปแล้วนะคะความรักนะความรักคนโสดเองออกเป็นโสดต่อไปนะคะก็ยังคงโสดต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าแบบ คือมันยังไม่พร้อมอ่ะคือฝนมองว่ามันยังไม่ได้มีความพร้อมหยุดแหละมันพัฒนามันก็ไปได้มันก็ไปไม่ได้ไกลอ่ะมันก็ยังหยุดมันมีเรื่องให้ต้องหยุดต้องชะงักต้องอะไรอย่างเงี้ยอยู่มีอะไรกั้นไว้อยู่อะไรเงี้ยเผลอๆนะอาจจะมีการจบความสัมพันธ์หรือว่าเผลอๆอาจจะแบบการไม่ได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพิ่งเริ่มแล้วจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วก็ถึงมีคนเข้ามาใหม่ถามว่ามีไหมก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ว่ามันเหมือนแบบ มันอาจจะพัฒนาดูเหมือนไวอ่ะแต่มันก็อาจมีโอกาสจบได้ไวได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็แล้วก็ยังไม่หยุดอ่ะเออใช้คำนี้ดีกว่านะคะชาวพฤษภยังไม่ได้หยุดที่ใครหรือว่ายังรู้สึกว่ายังอยากไปต่อยังอยากไปเรื่อยๆยังอยากทำความรู้จักไปเรื่อยๆกับคนนั้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปในทิศทางแบบนั้นสำหรับการที่คนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาจจะมีคนคุยเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้เออไม่ได้แบบมีแค่คนนี้แล้วเดี๋ยวมีคนนี้เข้ามามีคนนั้นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทำความรู้จักคนอื่นได้คุยผ่านโซเชียลได้แอปพลิเคชันต่างๆได้นะคะแต่ว่ากับคนคุยเองอ่ะก็ยังไม่พัฒนานะคะยังไม่พัฒนาแล้วพัฒนาแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะติดขัดล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะคะสำหรับสำหรับสำหรับเอ่อ status คนคุยนะส่วนคนมีคู่นะคะคนมีคู่เนี่ยฝนมองว่าสำหรับคนมีคู่เองถือว่า happy นะโอเคนะคะก็มีความสุขดีแต่แค่ระมัดระวังว่าคุณหรือแฟนของคุณหรือคนรักของคุณอาจจะแบบอยู่ในช่วงของการติดเพื่อนมากเกินไป ให้เวลากับเพื่อนมากเกินไปอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าใครที่เคยมีปัญหามาก่อนรู้สึกว่าทำไมไม่มีเวลาให้เลยทำไมไม่ค่อยสนใจกันเลยอะไรเงี้ยมีปัญหามาแล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยพร้อมเออไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่มันก็อาจจะทำให้แบบ เขาเรียกว่ามีปมอ่ะพวกที่มีปมในใจอ่ะสำหรับชาวพฤษภคนที่มีปมในใจอ่ะคุณจะรู้สึกแบบ รู้สึกยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอ่ะเออรู้สึกแบบอะไรอ่ะทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกกังวลมากๆเลยกลัวมากๆเลยว่าพอมันมีไพ่เดทเข้ามากลัวว่ามันจะมีโอกาสในการจบความสัมพันธ์ได้การไม่ได้การไม่ได้ไม่ได้ไปต่อหรืออะไรแบบนั้นนะคะไปในทิศทางแบบนั้นนะเออก็กลัวหรือว่ากังวลว่าจะเป็นไปแบบนี้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวชาวพฤษภนะจ๊ะการเงินการงานความรักแล้วเออมีเรื่องสุขภาพนะคือสุขภาพต้องระมัดระวังนะอย่าให้ป่วยเลยนะจริงๆเอาจริงๆคือมันมีโอกาสที่ถ้าป่วยขึ้นมามันอาจจะเป็นหนักก็ได้นะคะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะไม่อยากให้ให้ต้องมาเป็นหนักล้มหมอนนอนเสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวมากๆเลยนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวแย่นะคะแล้วก็มีสุขภาพของคุณพ่อนะคะที่ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันส่วนของคุณแม่ของพี่ของน้องเนี่ยคือฝนมองว่าไม่ได้แย่หรือว่าไม่น่ากังวลใจสรุปก็คือสุขภาพของคุณพ่อสุขภาพของตัวเองต้องให้ระมัดระวังให้มากเลยนะคะมีโอกาสที่จะแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยได้อือหือ นะคะ ก็ถ้าป่วยเหมือนที่บอกป่วยมันอาจจะคือมันเป็นหนักได้อะเนาะก็จะเป็นแบบนั้นนะคะเอาล่ะแล้วก็ให้ระมัดระวังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะกับองค์กรอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นหรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องให้ต้องออกหรือว่ามีเรื่องให้ต้องจบหรือว่ามีเรื่องให้ต้องเปลี่ยนงานนะคะก็เป็นแบบนั้นถึงแม้จะได้งานใหม่อย่างที่บอกถึงแม้จะได้งานใหม่ก็ยังไม่ได้พัฒนาหรือว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ก้าวหน้าเท่าไหร่หรือว่ามันดูติดขัดมากๆเลยนะคะช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะจ๊ะสำหรับชาวกรกฎนะคะเอ้ยขอโทษสำหรับชาวพฤษภนะจ๊ะเออพฤษภยังย้ำกันอีกทีนะคะยี่สิบสองเมษายนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะจ๊ะทุกคนนะคะอ่ะ ในไลฟ์ในไลฟ์บอกว่าอะไร